เออ อ่า อ่า เออ อ่า สบายดีสวัสดีพี่น้องเนอะสบายดีพี่น้องฝั่งลาวสวัสดีพี่น้องไทยเฮาโมสุขุสุคน ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลมื้อนี้ก็จะพาพี่น้องนะมาเลาะป่าอีกเป็นมื้อที่สอง ก็คือจะพาทุกคนมาหาดอกกระเจียวนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ได้แล้วสองดอก ไปพี่น้องเอ้ยไปหากันเลยพี่น้อง และอย่าลืมพี่น้องก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไปพี่น้องหาดอกกระเจียวกันเดี๋ยวเฮาสิบ่ทันงัวจ้ะเนาะ พี่น้องดอกนี้งามอะไร กำลังจุ่มๆเลยดอก มานี่แล้วเด้พี่น้อง นี่งามๆเลยตัวนี้ มาอีกแล้วไปไวๆเดี๋ยวงัวสิเอาก่อนฮะพี่น้องพี่น้อง พออีกแล้วนี่พี่น้อง งามเลยแหละดอก พอพี่น้องแมงจักจั่นหลายพี่น้องแมงจักจั่นหลายดีนะนี่ แตกวุ่นๆเลย ข่อยยังบ่มีตังติดซ้ำ เออเดี๋ยวมื้อนี้สิหาตังเลยก่อน นี่มานี่แล้ว นี่เสียใส่เนี่ย อ๋อทุกคนเอออ๋ออ๋อเบิ่งขย่างบ่ได้เบิ่งพี่น้องมาแต่ย่างพาไปเบิ่งงัวอ๋อเจ็บเด้เอออ่าอ่าเอออ๋อพี่น้องก็เหยียบน้ำอ๋อเลือดเลือดออกเอออ๋อเลือดออกจนเปียกกินลองเปียกพี่น้องอ๋ออ๋อจินลองค่อยเปียกพี่น้องผู้เลือดออกฮะน่ะอ๋อตัวมันเข้าเลิกอะไรเดี๋ยวใครสิบีบเอาน้ำน้ำผิดออกเออน้ำมันบักใหญ่หนึ่งเจ็บเด้ปวดอ๋ออืมอ๋อก็เลือดเขาจนออกฮะอ๋อตัวเลือดออกจะเต็มรองเลยปวดดิบัวหักคาบ่น้ำหักคาบ่จ้ะเขาบอกเลยนะเขามาป่านี่มันแบบใบไม้มันถมสินะเราบ่เห็นบ่คิดว่ามันสิซอดพี่น้องเอ้ยเกิบมานี่นะอ๋อจินมันอันนั้นพูพูต้นต้นนี้ก็เหยียบอีกนี่ต้นนี้ต้นน้อยอ๋อซอดได้จังได๋ผู้เลือดจนเต็มเลยเลือดจนถึง เฮ็ดคือเป่าอันนี้ <coughs> พี่น้องเอ้ยเลยเนาะคือแบบเราเดินป่าเราเข้ามาป่าเราต้องระวังจั่งซี้เนาะ อ๋อข้อยคิดว่าเกิบมันนี่ทนสุดเลยเดะที่เคยใส่มาน่ะกับหนามนี่ ถ้าเป็นหนามอันหนามแท่งธรรมดาจะบ่เข้าอันนี้มันเป็นหนามไม้ ไม้เบน อ๋อปวดเด้ <coughs> ไปบัดนี้ไปหางัวต่อพี่น้องก็คือมื้อนี้นะ ข้อยมาเนาะคือเป้าหมายก็คือ มาเอารากไม้ให้แม่แหน่เนาะมาหารากไม้ให้แม่ก็คือแม่เป็นกระเพาะ และแม่บอกให้ออกมาหารากไม้ให้ก็เลยว่าออกมาแล้วก็สิมาหางัวอีกเพราะว่ามื้อวานนี้งัวบ่ครบสามโตพี่น้อง คิดว่าบ่เห็นอยู่นา แล้วสิเมือจอบเบิ่งอยู่บ้านแล้วก็อยู่บ้านก็บ่เห็นอีก ก็เลยว่าได้ออกมาซ้ำอีกมื้อนี้ ออกมาเจ็บซ้ำ มื้อวานนี่ถูกแตนตอดในต้นน่ะนะ โอ้ ปวดเลยพี่น้อง <coughs> จั่งได้ใช้น้ำข้อยเหยียบเมื่อกี้ บักใหญ่ ดอกกระเจียวก็ฮ้อมบ่ทันได้หลายซ้ำ โอ้ โอ้ <coughs> นี่นี่พี่น้องนี่ต้นแบบนี้เดี๋ยวข้อยเหยียบน่ะ เดี๋ยวข้อยสิปิดให้เบิ่ง น้ำจะค่อยเหยียบมันกิน ค่อยดึกไปมันกิน นี่พี่น้องต้นตัวค่อยเหยียบมันบ่ให้มันเจ็บจั่งใดพู้ โอ้ตัว มันบักใหญ่หนึ่งได้นี่มันจึงซอดนี่นะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเขาแม่นบ่ตัวนี้ค่อยดึกมากิน ตัวนี้แหละนี่นะ พี่น้องจักสิบ่เข้าจั่งใดมันใหญ่แฮงอีหลีพู้ แน่นก็แน่น เหยียบจักสิตัวใดกินตุบโลด บ่ให้เจ็บจั่งใดโอ้ย